ต้นไม้นะครับเป็นรั้วให้กับน้องๆนะครับเป็นขั้นตอนหนึ่งที่เราจะมาทำสวนสนุกให้น้องๆนะครับเป็นสนามเด็กเล่นนะฮะน่ารักมากๆครับดูครับตรงนี้ก็เสร็จไปแล้วหลายฝั่งนะครับ ระหว่างที่เรารอฝนหยุดนะครับเราก็จะมีกิจกรรมด้านในครับระบายสีนะครับวาดภาพไปกับน้องๆนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็โหเรียกว่างานอาร์ตถนัดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าภาพของพี่ๆเขานะครับจะเป็นแบบไหนครับ ต้นไม้แห่งหัวใจ
มีความหมาย
มีความหมาย
ยังไม่ได้ลงสีนะคะ
ขนาดสีเดียวเนี่ย สนุกกันทุกคนเลยนะครับวาดรูปนะฮะดูแบบแหมได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะฮะ
แหมแต่ละคนเนี่ยก็แสดงฝีมือวาดภาพกันเต็มที่เลยนะครับเนี่ย เอาละครับก็ถึงเวลาที่พี่ๆจะมาโชว์ผลงานกันแล้ว
ตอนป สาม วิชาศิลปะชอบโดดเรียนใช่ไหมฮะสวยมากนะครับพี่ น้ำตาจะไหลอะฮะ บอกได้เลยว่าภาพนี้นะครับสีแดงนี่ถึงขั้นปรมัตถ์เลยทีเดียวยีราฟนะครับมาโผล่ในบ้านได้ยังไงไม่มีเหตุผลนะฮะ
นี่ข้างนอกอยู่ในคอก
รูปนี้ยากไหมครับ
ยากมากครับ
ยากมากเลยนะครับ
หลังจากนั้นเราก็เอาศิลปะขั้นเทพมาประดับไว้ที่สนามเด็กเล่นแต่คราวหน้าน้องๆบอกว่าขอเป็นเบนเทนด้วยนะครับ เอาละครับหลังจากที่ฝนหยุดตกกันแล้วนะครับเราก็มาลุยทำรั้วต้นไม้กันต่อแม่ดูท่าทางแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีเลยนะครับเอาละมาลุยกันเลย
ตอนนี้นะครับสนามเด็กเล่นของเราก็เสร็จสมบูรณ์ลงแล้วนะครับก็ขอถือโอกาสนี้ส่งมอบห้องให้กับคุณครูเอ๋นะครับเลยนะครับขอมอบให้เลยครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคุณเอครับ
สำหรับ
ครับ
สนามเด็กเล่นอันนี้ก็จะถือว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดสำหรับเด็ก
ครับ
แล้วก็เป็นหัวใจของบ้านทันตะวันที่จะใช้มุมเนี้ยพัฒนาเด็กของเราให้เติบโตขึ้นมา เป็นเด็กที่มีคุณภาพ เป็นคนที่มีคุณภาพ สมกับความตั้งใจของผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอ๊
อย่างนั้นเราส่งมอบพร้อมๆกันเลยนะครับหนึ่งสองสาม
แม่เห็นน้องๆมีความสุขกันแบบนี้พี่ๆก็หายเหนื่อยกันเลยนะครับ
แหวบไหลขึ้นครึ่งแหวบไหลขึ้นแหวบ
เออ อิคคิวครับรู้สึกว่า อิคคิวเนี่ยจะสนุกกว่าน้องๆอีกนะครับเนี่ย
เอาละครับตอนนี้ส่งมอบนะครับสนามเด็กเล่นให้น้องๆเสร็จแล้วนะครับกิจกรรมต่อไปเรานะครับจะพาชาวคณะนะฮะโชว์รูมเชอริตี้ของเรานะครับไปช้อปปิ้งที่ตลาดดอนหวายสนุกแน่นอนนะครับรับรองว่าชาวคณะของเรานะครับได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนนะครับตอนนี้อ้อยขอนอนก่อน เอาละครับถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับเราถึงแล้วนะครับตลาดนะครับวัดดอนหวายนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะพาสาวๆไปช้อปปิ้งซื้อของให้เต็มที่นะครับแล้วจบด้วยการล่องเรือทานอาหารกันแบบหรูๆไฮโซเลยนะครับไปไหม ไปเลยครับเอาละครับเดี๋ยวผมซื้อทุกอย่างเลยผู้ที่เจ๊จ่ายให้ผมนะครับไป แม่มีในทุนแล้วสบายแล้วเว้ย เวลามาตลาดแบบนี้นะครับก็ให้ซื้อน้ำนะครับขวดหนึ่งนะครับแล้วก็เดินมาหานะครับร้านที่เขามีของชิมฟรีนะครับเราก็จะอิ่มโดยไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะครับว่า อิคคิวเขาจะชิมไปทั้งหมดกี่ร้าน โอ้โห แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าชิมแล้วล่ะครับ อิคคิว
ขายดีไหมครับวันนี้ ไม่เชื่อหรอก เขาเรียกข้าวเกรียบปากหม้อแต่ว่าไส้เนี่ยมันกุ้ยช่ายเอามาแดบนะครับขายง่ายครับกล่องละเท่าไหร่ครับ กล่องละยี่สิบเจ๊ซื้อแล้ว ผมหาลูกค้ามาให้ เอากล่องหนึ่งครับ นี่ครับนักชิมดีต้องมีช้อนของตัวเองด้วย ขาหมูไร้มัน อืมอร่อย นุ่ม ชิมได้นะฮะ ชิมนะครับเราก็ต้องเอ้ยแบบมาชิมร้านเขานะครับก็ต้องเกรงใจเจ้าของร้านหน่อยครับเวลาชิมนะครับ
ยกไปเลยไหมคะ
นี่นะครับชิมแบบเกรงใจนะครับ ติดคอมือน้ำไหมฮะ
แม่ยังจะไปขอน้ำเขาอีกนะครับ
เชื่อไหมครับ นะ มีขนมไหมนะนี่
แม่ อิคคิวเนี่ยแฟนคลับเขาเยอะจริงๆนะครับ
มาเยอะกันเถอะ อะไร
มีทั้งเด็กแล้วก็
ผมผมกินได้ไหม แม่แม่ค้าแถวนี้ใจดีนะครับนั่งสวยใจดีนะครับ ครับ
ปากเนี่ยก็ชมแม่ค้าส่วนมือเนี่ยก็หยิบไม่หยุดเลยนะครับไม่รู้ว่าแบบเนี้ยแม่ค้าเขาจะดีใจหรือว่าเสียใจกันดีนะครับ
อืม ขอข้าวเปล่าเลยครับพี่แหม ลูกใส่เนื้อเยอะสุด
เนื้อเยอะไปนี้นะคะ
จริงก็เปล่า อันนี้นี่นี่ งั้นเจ๊แถมขนมถุงหนึ่งเดี๋ยว คนขายครับ นอกจากหน้าตาดีแล้วยังจิตใจงดงามอีกซะด้วยแม่ได้ของแถม
ตามอิคคิวชิมกันจนทั่วตลาดแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูคนอื่นกันบ้าง ว่าเขาชิมเอ้ยช็อปอะไรกันบ้างครับ
แนะนำแนะนำครับของเขาอร่อยจริง สวยมากนะครับ นี่ของฝีมือคนไทยนะครับส่งไปญี่ปุ่นแล้วคนไทยก็ซื้อกลับมานะครับผมเนี่ยนะครับ
ชิมและช็อปกันจนเหนื่อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาล่องเรือชมวิวสองฝั่งแม่น้ำท่าจีนกันละครับ
โอ้ยเซ็งจังเลยครับพี่ตุ้มครับเดินตั้งนานไม่เห็นมีอะไรขายเลยครับตลาดดอนหวาย
เออทำไมทำไมอีคิวไม่ได้ซื้ออะไรเลยอ่ะ
ใช่ดิครับเนี่ยโอ้โหแขนจะหักอยู่แล้ว
โอ้โห เดิน
นะครับพี่ตุ้มของเยอะมากครับที่นี่นะครับโอ้โหแล้วก็คุณผู้ชมรายการของเรานะครับแล้วก็พี่ๆสปอนเซอร์นะครับก็เรียกว่าซื้อกันแบบ
ครับโอ้โห ครับ
เต็มนะฮะแม่แม่ค้ายิ้มเลยทีเดียวนะครับ
ถูกต้องแล้วครับบรรยากาศของกิจกรรมของเราเนี่ยก็จะมีการทานอาหารล่องเรือไปด้วยนะครับ
ใช่ครับผมนะครับ
นอกจากเราจะช่วยนะครับอิ่มบุญกันตอนเช้านะครับทำอะไรบ้างอีคิวลองทบทวนให้คุณผู้ชมนะครับนอกจากจะเป็นห้องพยาบาลนะครับที่เราทำให้น้องๆนะครับมาเป็นสนามเด็กเล่นที่เขาได้แบบเล่นกันอย่างแบบสมสนุกสนานเลยจำภาพได้ไหมพอเราบอกว่าเข้าได้แล้วโอ้โหเด็กๆวิ่งกันไปสนุกมากเลย
นี่นะครับ ใช่นะครับ ถูกต้องครับปลูกต้นไม้ด้วย ครับ ใช่ครับ วิ่งกันโอ้โหมันเลยนะฮะ
นะครับจนท้ายที่สุดนะครับวันนี้เนี่ยพี่ๆผู้ใหญ่ที่ใจดีนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยเราก็พามาทานอาหารกันที่นี่นะครับที่ตลาดน้ำวัดดอนหวายนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับแต่ไม่ท้ายสุดนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ากิจกรรมดีๆเหล่านี้เนี่ยเราหวังว่านะครับครั้งหน้านะครับไม่อยากให้พลาดนะครับน่าจะเป็นคุณผู้ชมนะครับที่นั่งชมพวกเราอยู่สองคนนะครับว่า
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ ครับ ใช่ครับ ใช่เข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ครับมาทางไงดีอีคิว
ก็ติดต่อมาทางรายการของเรานะครับหรือว่าอยากจะโทรมาเฮ้ยสมมุติว่ามี
ครับ
charity ที่นู่นที่นั่นนะฮะอยากให้เราไปช่วยก็
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดแปดศูนย์ สองสองสามศูนย์นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเอาภาพบรรยากาศต่างๆเนี่ยนะครับไปฝากพี่เกรซด้วยนะครับเพราะแกฝากฝากบุญมานะครับแกนี่ไปทำบุญมาฝากเราบ่อยครั้งนี้เนี่ยเราก็ทำบุญฝากแกบ้างนะฮะ
ครับ ใช่ ครับ เรา ไปฝากแกบ้างนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดอยากจะร่วมกับรายการโชว์รูมนะครับอย่างที่ อี คิว บอกนะครับอย่าลืมนะครับติดตามกิจกรรมดีๆของรายการโชว์รูมได้
ครับ
ในสัปดาห์หน้านะครับเราสามคนนะครับพี่เกรซกลับมาแน่นอนนะครับพบกับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับ
ถูกต้องครับ ครับ สวัสดีครับขอไปทานอาหารกันนะครับ
ครับลาครับเอาให้อาหารปลาก่อนอีคิวพี่ยังไม่หมดเลย
แขนหักแล้ว นี่
ตาอินกับตานา หาปลาเอามากินกัน ได้ปลาทุกวัน รักกันก็